สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับชาร์คเจเดลนะครับ นี่อยู่กันที่ EP 3 นะครับ เอามาต่อครับจุดถ่ายภาพนะครับของแผนที่หุบเหว มรณะนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับผม ครับไม่รอช้าครับมาเริ่มนะครับ จุดที่1นะครับ จุดที่1นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเกิดมานะครับ เมื่อเรามาแผนที่นี้ครับ เราจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ให้เราเดินมาประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นรูปกล้องก็กดถ่ายได้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ จุดที่2นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สะพานกระดูกนะครับ นี่นะครับ เดินมาอีกสักนิดนึงครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ กดถ่ายได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ จุดที่3นะครับ ตรงนี้ครับผม สะพานกระดูกนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค กดถ่ายได้ครับ ต่อมาครับ ให้เราเดินมา ตรงนี้ นะครับ จุดที่4นะครับ ให้เราเดินลงมาสักนิดนึงครับ นี่นะครับ เดินมาจนกว่าจะเห็นรูปกล้องนะครับ โอเคครับ จุดนี้นะครับ จุดสุดท้ายนะครับ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ของแผนที่หุบเหวมรณะนะครับ จุดถ่ายภาพนะครับ ขอบคุณครับผม